เอ้ากล้องนี้
เอาตรงที่ไข่นั่นแหละ
เอาตัวมาหมดเลย
อันนี้คือความวุ่นวายนะทุกคน
เออเฟรมโยนไปทางนี้ไหนวะ ของใครจะแปะก่อน
น้องวิ่งเร็วๆนะเฮ้ย
เออสวัสดีครับวัยรุ่น
อ่า
อะไรได้
เตรียมวิ่ง
ข้าวข้าวหนูส่องไฟไปทางนู้น
ไป
เขาถ่ายแล้วนะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เชียร์ด้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
กี่นัดอ่ะ
ด้าน กล่องเอียง
เนี่ยหลอกอ่ะ
ทำไมกล่องมันเอียงอ่ะ
ซื้อมากี่นัดส่องไปดิ ยังมาปล่อยกันไปปล่อยมัน
ทุกคนอันนี้คือเหตุการณ์จริงนะฮะ ก็คือพลุด้านนะฮะ
นี่ผมใช้นี่สอง
มันด้าน กล่องมันเอียงเพราะมันเห็นไหมมันขึ้นอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นไฟไหม้อยู่ตรงนู้นพี่จี
เออไฟไหม้ ใช่ไฟไหม้
อย่าเข้าไป
โคตรอันตรายเลยโคตรเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อน
คุณผู้ชมฮะ อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะฮะ ก็คือไฟดับ
เฮ้ยไฟไหม้
ร้านแบบนี้โดนหลอก
ไฟไหม้
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านหนองม่วง
ร้านยายหลอดมันเขาขายจริง
มันบอกต้องกี่นัดนะ24 นัด
25 25ช็อต